พบกันอีกแล้วนะครับทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่กับ Theppk กับเกม One Punch Man เราเหมือนเดิมนะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนะ ก็ ตอนนี้เราก็จะมีกิจกรรมใหม่นะ เป็นกิจกรรมของตรุษจีน ซึ่งเราจะไปเริ่มตั้งแต่อันแรกเลย นี่ คือที่ผมมาช้าเนี่ยเพราะผมรอไอ้พวกนี้เปิดก่อนนะ ก็คือตอนนี้มันเปิดครบหมดแล้ว ก็คือ มันไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่สะสมให้ครบ เนี่ย พอเราเปิดแล้วใช่ไหม เนี่ยเราก็จะได้ของมาแค่นั้นจริงๆ ก็คือเก็บแค่ครบ100เฉยๆอย่างเช่น ต่อไปของผมเป็น Silver Fang ใช่ไหม ครั้งแรกที่เราจะต่อสู้อะครับ เราต้อง ตีให้ได้แต้มก่อนใช่ไหม ตีครั้งหนึ่งก่อน แล้วถึงเราจะ หมัดเดียวได้ หมัดเดียวก็คือกดทีละ10ครั้งนั่นแหละกวาดล้าง มันก็จะบอกเรื่อง damage ที่เราได้ แล้วก็ตีไปเลย ประมาณนี้ โอเค อันที่2ผมก็ได้แล้ว นี่เห็นนะ ก็จะได้เป็น การ์ดไอ้นี่ การ์ดนำโชค โอเค พอได้เสร็จแล้ว อันนี้ยังไม่เปิด อ๋อ อันนี้เป็น Royal Pass นะ ก็เป็น Royal Pass ก็จะได้ข้างบนเป็นที่บัตรตั๋วกวาดล้างนะ ส่วนข้างล่าง จะเป็นต้องเติมเท่าไหร่ เติม529บาท ก็จะได้ skin วีดคิงนะ เดี๋ยวจะออกไปดูกัน อันต่อไป เอ้ย อันนี้เอาไปแล้ว ต่อไปเป็นร้านค้าสุ่มนะ เฮ้ย อย่าเรียกว่าร้านค้าเลย เรียกเป็นที่สุ่มดีกว่า ที่สุ่มนะ ก็ มันจะให้เลือกตรงเนี้ย เลือกก่อน 2ชิ้น ผมเลือกตัวดำกับ ชิป ส้มนะ เพราะว่า คือผมยังไม่มีชิปส้มมันดีๆเลย คือสุ่มได้แบบของเกลือมาก เดี๋ยวผมมีอยู่500ผมจะสุ่มให้เพื่อนๆดูนะ กดไปเลย สุกจริงเปล่า สุกแล้วทุก โอ้โห ถ้าจะแห้งมากกว่านะไม่ค่อยสุกเลย สุกจริงเปล่า โอ้ สุกจริง โอเค เหลือ140ก็จัดเลย ขอชิป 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 สวย ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ทำภารกิจเสร็จนั้นก็จะให้ไปรับ ก็ทำเหมือนเลื่อนขั้นนะครับ พอได้เสร็จ อันนี้ก็มารับอันนี้ ต่อไปก็ยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวถ้ามันเปิดเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ skin บีดคิงเลย สวยนะ สวยอยู่ ถ้าใครที่ใช้บีดคิง มีตังค์สักหน่อยก็เติมได้นะครับ เพราะ skin นี้ถูกมาก แค่500เอง สำหรับคนมีตังค์ถือว่าถูกจริงๆ โอเค ก็กิจกรรมมันก็ประมาณนี้แหละ ต่อไปเป็นกิจกรรม จบครั้งแรก อันนี้ก็งงๆเหมือนกัน คืออะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ทำภารกิจรายวัน ใช่เปล่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ผมรับไปแล้วครั้งหนึ่ง 2 ครั้ง จาก30จะเพิ่มไหม ไม่เพิ่ม นั้นผมไม่รู้ละ <laughs> ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ก็อันนี้นะ ส่วนอันนี้ก็เป็นรับ ของฟรี ก็มารับกันด้วย อันนี้เป็น สุ่มนะ ใช้ทีละ100 แต่ถ้าผมแนะนำว่าซื้อ10ครั้งเถอะ ซื้อ10กลุ่ม10ครั้งมันจะลด 50% เลยนะ ซึ่ง ถ้าได้เพชรก็ดีนะ ของวันก็ ตอนเนี้ย ร้านค้ามันก็นี่ ผมว่าอันเนี้ยดี อาวุธเฉพาะ เลือกอาวุธเฉพาะ มีด้วงอ่ะ มีด้วงอ่ะดีครับ โซนิกเฉยๆ แทงท็อปเฉยๆ น่าจะเป็น ถ้าแลกได้ก็เอาด้วงนะ เพื่อนๆ ถ้าใครจะเติม ถึงผมก็คงไม่เติมนะครับ โอเค กิจกรรมก็มีประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็มันไม่ค่อยมีแล้วมากนะ ที่ผมไม่ค่อยได้อัปเดตก็เพราะว่า ที่ผมมันก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนอ่ะ คือมันก็ประมาณเนี้ย มันก็ยังไม่ไป ไม่ไปมากอ่ะ เพราะว่าที่เวลเยอะเรากว่าจะอัพได้ครั้งนึงมันนาน แล้วมีอัปเดตอีกอย่างหนึ่งกวาดล้าง ตอนนี้กวาดล้างเนี่ย มันกดแบบเยอะๆได้แล้วนะ อย่างนี้เช่นอย่างนี้ใช่ไหม กดกวาดล้าง นี่ มันมีแบบ20 30แล้ว ผมก็30ไปเลย ใช้พลังงานให้หมดทีเดียว ไม่ต้องกดหลายรอบ โอ้ หมดแล้ว โอ้ อันนี้อัพได้แล้ว อัพไปเลย เพื่อแฟลชนะ ก็คือตอนนี้ผมก็อัดแฟลชรัวๆเลย แม้แต่คือเซิร์ฟจีนจะมี โซนิกร่าง2มานะ ผมก็ไม่หวั่น <laughs> แม้ speed มันจะมากกว่าเดอะแฟลชก็ตาม แต่มัน ตีเป้าเดียวนะ อย่างน้อยๆก็ เราน่าจะได้เจอกัน ก็วันนี้ครับเพื่อนๆ ก็ ใครสงสัยอะไรในกิจกรรมนี้ก็ <laughs> ผมก็สงสัยเหมือนกันทำไมผมงงนะว่าทำไมมันไม่มาให้มันแบบครบไปเลย ผมจะได้รีวิวครั้งเดียว เนี่ย แล้วตอนนี้คือ เครื่องผมมันเป็นอะไรไม่รู้เห็นไหมมันเหมือนเป็นบั๊กเนาะ ผมว่ามันน่าจะเป็นบั๊กแหละ เนี่ย พวกอย่างเงี้ย คือขนาดมันผิดส่วนกันอะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับเพื่อน ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็ใครสงสัยในอันนี้ก็ หรือว่าใครรู้ก็ช่วยบอกคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็ ใคร รู้สึกยังไงกับ skin บิดคิงก็ใครคิดว่าสวยก็ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ โอเค นั้นก็วันนี้เรามาสุ่มปิดท้ายกัน ดูซิจะได้ของดีหรือเปล่า 4เอาทำไมเว้ย โอเค นั้นก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ โอเค บ๊ายบาย